ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกันกับช่องตลาดนัดวัวออนไลน์อีกคือเก่าเหมือนเดิมเด้อครับเด้อครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับตลาดนัดวัวออนไลน์ครับผมบ้าวหลุดกับพาพี่พาน้องมาสำรวจแล้วก็อัปเดตราคางัวกันอยู่ที่ตลาดนัดชมพูบุตรเด้อพี่น้องครับผม มื้อนี้ก็เสาร์วันเสาร์ที่ 13 กรกฎาคม 2567 ครับผมบรรยากาศทางโซนงัวงามเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มีขับขังงัวแดงหลายเด้อพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดสนใจอยากจะได้ก็เข้ามาเลือกซื้อเลือกหาได้ในตลาดแล้วครับแต่ถ้าบ่มีเวลาครับผมอีกช่องทางหนึ่งครับตลาดนัดวัวออนไลน์ครับผมบ่าวหลุดก็จะพาพี่พาน้องมาสำรวจแล้วก็อัปเดตราคาไปน้ำกันจังซี่แหละครับพี่น้องอ่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันในเด้อครับเด้อครับผมสำหรับมื้อนี้เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวตัวแรกกันเลยครับผม
ไปข้าวมาโลด
อ่ะครับผมพี่น้องก็เดี๋ยวพาพี่พาน้องมาเบิ้งงัวแม่สาวเด้อพี่น้องอันนี้เป็นแม่สาวเนาะครับเนาะ
สาวทองแรกครับ
สาวทองแรกครับผมอ่ะนี่ครับเป็นแม่สาวทองแรกเด้อพี่น้องครับผมมื้อนี้เขาเปิดกันตัวแรกนะครับอยู่บรรยากาศงัวงามเด้อพี่น้องเด้อคือเก่าเหมือนเดิมแหละครับสาวทองแรกอันนี้ทองกับพ่อใดอยู่ครับ อ่ะนี่นะครับเด้ออ่ะมีเสียงประกาศน้ำ ทองกับพ่อมัมมี่ SS นะครับ568เด้อพี่น้องเด้อครับผมอ่ะนี่เด้อครับผม อ่ะนี่ครับ นี่เด้อ อ่ะส่วนสูงประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
154ครับ
154ครับผมทองในจักเดือนแล้วนอนนี่
3 เดือนกว่าครับ
3 เดือนท้องได้3 เดือนกว่าๆเด้อพี่น้องครับผมกะผสมวันที่27 มีนา67นะครับกำหนดคลอดก็17 ธันวาเด้อพี่น้องเด้อใบหลอดเพิ่นครบนะพี่น้องอันนี้เนาะแม่สาวนะครับแม่แรกเด้อพี่น้องบดจังซี่ล่ะคอแข้งขาหน้าตาเพิ่นเด้ออ่ะนี่ครับผมให้เบิ่งนี่ครับบดครบเครื่องเด้อพี่น้องอ่ะโตดียืนดีนะครับกกหางกะใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเครื่องดำอ่ะนี่ครับ อ่ะนี่เด้อเอา นี่ครับอ่ะนี่เด้อเอา อันนี้เขาตรวจท้องไหมครับ
เรียบร้อยครับ
ตรวจท้องแล้ว
ประกันตำหนิครับ
รับประกันท้องรับประกันตำหนิเด้อพี่น้องสำหรับแม่นี่อ่ะนี่เด้ออ่ะนี่ครับอ่ะนี่ตัวนี้เปิดราคาอะไรไปเลยครับ 39,000 บาทครับผมพี่น้องอ่ะนี่เด้อครับเด้อ39,000 บาทครับผมผู้ใดมองหาแบบนี้อยู่นะครับพี่น้องเอาโตดีๆเรียมโตดีๆนี่ครับอ่ะนี่เด้อขอแข้งขาดีๆ 39,000 บาทสำหรับแม่สาวแม่นี่ท้องแรกพี่น้องอ่ะรับประกันท้องเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
ครับผม
ประกันตำหนิครับ
รับประกันท้องรับประกันตำหนิได้มาจากโตครับ
ตัวเดียวครับ
ฝากเบอร์นะครับ
092ครับ
092
614ครับ
614
7159ครับ
7159จากทางใดครับ
ทวัดบุรีครับ
จากทวัดบุรีเนาะห้อยหยังห้อยหยัง
เปรี้ยวครับ
ห้อยเปรี้ยวครับผมเอามันๆนะครับเด้อครับผมครับครับเอานี่พี่น้องเป็นงัวสาวทองเด้อพี่น้องทองแรกรับประกันให้นะครับขยับมาด้านนี้ครับบัตรที่นี่ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไหนน้องไอ้ายมือนี่
แม่ลูกครับ
แม่ลูกแม่ แม่ลูกเด้อพี่น้องเอามาเบิ้งแม่ลูกลูกแม่เนาะ
ลูกเทพๆครับ
ลูกเพิ่นโตแขนอันตันเลยพี่น้องโตเต็มเนื้อหนังจังซี่เลยพี่น้องหนาๆอยู่ๆนี่เนาะนี่แหละครับลูกได้จักเดือนละครับเนี่ย
ลูกได้3 เดือนครับ
ลูกได้3 เดือนครับผมเป็น
KF31 ครับ
ลูก KF31 แม่พี่น้องลูก KF31 พะนะนี่ครับโตดีเด้อพี่น้องเด้อยืนนี่แหละเอานี่ครับเบื้องน้ำไตครับเนื้อหนังเพิ่นแขนอันตันเลยพี่น้องหลังกระแตกไม่ยาเลยเอานี่แหละครับเป็นลูกแม่เด้อลูกได้3 เดือนอันนี้แม่ท้องว่างเนาะ
ท้องว่างครับผม
แม่ท้องว่างพี่น้องส้นสูงแม่เพิ่นประมาณเท่าไหร่ครับ
127บวกลบ
127บวกลบเด้อพี่น้องเอา นี่แหละครับ นี่ครับเอาผมให้เบิ้งตัวคู่นี่ครับ นี่เด้อ ครับผมคู่นี้เปิดราคาอะไรไปไหนครับคมนี่
เปิดได้39,000ครับ
39,000 บาทครับผมเป็นลูก
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เนาะราคานี่ครับผมเป็นลูก KF31 เด้อพี่น้องนี่ครับนี่ครับโตลูกเพิ่นแม่เพิ่นกับจังซี่แหละครับผมนี่เด้อเอาหูตั้งๆครับผมบดๆจังซี่แหละแม่เพิ่นตัวเต็มดีเด้อครับเด้อครับผมส่วนสูง127พะนะ นี่ครับมือนี้ได้มาจากตัวไอ้
มี3โคมครับนี่โคมหนึ่งครับ
สามโคมโคมนี่กับแมนเนาะ
นี่โคมนี่กับแม่นครับต่อรองแล้วอีกโคมหนึ่งนะครับแล้วก็โคมตะพ่อจับนะครับ40,000 กว่า
โคมนี่ อ๋อเดี๋ยวเด้อครับเด้ออันนี้โคมนี่คือลูกตัวนี้เนาะ
ครับผม
ตัวที่อยู่กับแม่นี่เนาะ
ครับผม
นี่เด้ออันนี้ก็เป็นแม่ลูก
ลูกตัวแม่ครับผม
แม่คือกัน
ครับผม
ครับผมอันนี้เพิ่นเป็นลูกพ่อใดครับ
อันนี้บ่มีใบครับบ่ฮู้ว่า
อันนี้พอบ่ชัดเจนเด้อพี่น้อง
แต่ว่าน่าจะเป็นใบหลอดนี่หรอครับ
ครับผมน่าจะเป็นลูกหลอดอยู่พะนะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่มีใบมาเด้อ นี่เนาะครับ นี่เนาะครับผมนี่เด้อเอานี่ครับ นี่ครับแม่เพิ่นประมาณเท่าไหร่ครับส้นสูง แม่เพิ่นประมาณเท่าไหร่
130บวกครับ
130บวกเนาะครับผมนี่เด้อเอาแม่กับทองว่างคือกัน
ครับผมท้องว่าง
ครับผมแม่ทองว่างคือกันนี่ครับแม่ลูกแม่โคมนี่เปิดไลฟ์ไปไหนครับไอ้
เปิดได้29,000ครับ
29,000 บาทนี่เด้อครับเด้อเพิ่นกะมาเบิ่งอยู่คือกันพี่น้องกำลังต่อรองครับผม นี่เด้อ เอานี่ครับเพิ่นกำลังยืนคุยรายละเอียดราคากันอยู่พี่น้องกำลังต่อกันอยู่29,000 บาทครับผมนี่ครับราคานี่ต่อรองได้คือกัน
ครับผมได้ครับ
ครับผม อีกคมหนึ่งคมไหนครับ
นี่ครับผมจะไปครับ
ถัด
แม่ลูกนั่นแล้วก็กับแต่พ่อจับนะครับ
เดี๋ยวนะครับไปเบิ่งน้ำกันปะ นี่เด้อเอาเดี๋ยวขยับมาด้านนี้กันเด้อพี่น้อง แม่คู่นี้พ่อแม่เนาะ
ว่าแม่นครับนี่แม่
อ๋อ เดี๋ยวเด้อครับเด้อ ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งของเจ้านี่ให้ โคมนี่เนาะ
ครับลูกแม่ครับ
นี่ครับเป็นแม่ลูกเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมให้เบิ่งส่วนโตเพิ่นไกลๆก่อนพี่น้องนี่ครับ นี่เด้อ
ครับลูกตัวดีๆ
นี่ครับ ลูกโตแม่คือกันเนาะ
ลูกตัวแม่ครับผม
ครับผมแม่ลูกแม่พี่น้องเอานี่ล่ะ
19,000 บาท
ตัวนี้19,000 บาท
ครับผม
ครับผมแม่ทองว่างเนาะ
ท้องว่างเหมือนกันครับ
แม่ทองว่างลูกได้จักเดือนครับนี่
ลูก2 เดือนกว่าครับ
ลูก2 เดือนกว่าครับผมแม่ทองว่างแม่เพิ่นลำโตยาวเฟรมใหญ่ได้อพี่น้องแต่อย่าขาดน้ำเลี้ยงจักหน้อยเพราะว่าลูกเพิ่นยังกินนมอยู่เนาะ
ครับ
ครับผมอันนี้เพิ่นก็เป็นลูกพ่อใดลูก
บ่มีใบคือกันครับ
บ่มีใบคือกันพอบ่ชัดเจนพี่น้องเอาแต่โตเพิ่นดีอยู่เด้อครับเด้อนี่ครับแดงๆดีๆจังซี่แหละมื้อนี้ครับผมยืนในห่มครับนี่เด้อผมอยากให้เบิ่งโตแม่เพิ่นขยับจักหน่อยเอาพี่น้องนี่เด้อเอานี่ครับหามุมเบิ่งให้ดีๆ คู่นี้คมนี่เท่าไหร่ก็เอาอีกรอบนึงนะ
19,000 บาทครับ
19,000 บาทพะนะพี่น้องโอ้นี่ครับเบิ้งงัว 19,000เป็นตะเลี่ยงครับผม
ครับ เป็นตะเลี่ยงครับ ลูกแม่ยังดีครับ
นี่เด้อครับผมขยับเพิ่นขยับเสียงมาทางนี้จังหน่อยเดี๋ยวบ่
อาร์ต จุดึงมาทางนี้ให้เพิ่นเบิ่งนะ
ให้เบิ้งไล่ขางจังหน่อยนะครับ เอา นี่ครับอยากให้เบิ้งไล่ขางซื้อดอกบ่เป็นหยัง นี่เด้อเอาครับผม นี่ครับตัวแม่เพิ่นเนาะนี่แหละครับพี่น้อง ส่วนสูงบ่เป็น440
147บวก
147บวกๆเด้อพี่น้องเด้อแม่ลูกลูกแม่นี่แหละครับ
ดีพอดีหาซีเพราะว่าแม่นี่เพิ่นหาซี
นี่ครับตีตั้มไม่ให้ซื้อดอกเอานี่แหละครับพี่น้อง 19,000 บาท
ครับผมเลยคมหนึ่งครับ
เราอีกโค้มหนึ่งบัดนี้พี่น้อง
อันนี้แม่เพิ่นผสมในเดือนหนึ่งแหละครับ
แม่ผสมได้เดือนหนึ่งแล้ว
อันนี้ลูกเคอรี่หาเดือนกว่าครับ
ลูกยังก่อ
ลูกของเคอรี่ครับ
ลูกของเคอรี่ได้5 เดือนกว่านี่ครับลูกเคอรี่ได้5 เดือนกว่า
แม่ผสมอาปาเช่ไว้เดือนหนึ่งครับ
แม่ผสมอาปาเช่ได้1 เดือนพี่น้องเอานี่ครับอ่างใหญ่ๆเลยครับเฟรมใหญ่ๆตัวนี้เนาะหล่นๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับเดี๋ยวผมขาขยับให้นี่ผู้ใดมองหาแบบนี้กกหางใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อครับผมเครื่องดำๆแม่ผสมอาปาเช่ให้แล้ว
1 เดือนครับ
1 เดือนผ่านรอบแล้ว
ผ่านรอบแล้วครับผม
ผ่านรอบแล้วเอาไปรุ่นเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็แม่ลูกลูกแม่เนาะ
ครับผมลูกแม่ครับผม
เดี๋ยวครับเด้อนี่ครับเบิ้งโตลูกเพิ่นเอานี่ครับ เดี๋ยวขยับเบิ้งให้ทางด้านนี้เอาขยับไปพุ่นดูลูก
ไปลูกไป
นี่เด้อ เอา
งามๆเลยครับ
นี่ครับเนาะ นี่ครับเอาให้เบิ้งคู่กันนะครับเนาะนี่แหละเอา นี่เด้อครับผมซื้อ2ได้รุ่น3เด้อครับเด้อพี่น้องสำหรับโคมนี่เนาะนะครับเป็นลูกเคอรี่อายุ5 เดือนครับผมแล้วก็
ผสมเคอรี่โอ้ผสมอาปาเช่ไว้เดือนหนึ่ง
นี่ อันนี้แม่เพิ่นกับผสมอาปาเช่ได้พันรอบแล้วพี่น้องเอา
ผมผ่านรอบ
นี่นะครับเด้อผู้ใดมองหาแบบนี้ครับผมคู่นี้คมนี่แม่ลูกลูกแม่ซื้อ2ได้รุ่น3เปิดราคาอะไรไปไหนครับ
49,000ครับผม
49,000 บาทเอาพี่น้องนี่ครับ
ราคาต่อรองเลยครับ
ราคานี่ต่อรองได้แดงๆดีๆยืนอยู่นี่แหละพี่น้อง49,000 บาทเนาะครับผมนี่ครับแม่เพิ่นส้นสูงประมาณ150เนาะ
150ครับวัด
150บวกๆพี่น้องเอานี่แหละครับตัวลูกเพิ่นกับว่ามัน420หรอบ่ครับ
125อยู่แล้วครับ
125ได้เนาะลูกเพิ่นเอานี่ครับโตจังซี่เนื้อแน่นหนาดีเด้อพี่น้องเด้อเต็มสีแดงดีแดงเข้ม ครับผม นี่เนาะนี่ครับเบิ้งโตลูกเพิ่น นี่เด้อเอาครับผมนี่แหละผู้ใดมักแบบใดมื้อนี้งัวแดงงัวงามเขาหลายอยู่พี่น้องนี่ครับมาต่อรองกันเอาของเขามีแค่นี้เนาะ
ครับผม
ครับผมเอาฝากเบอร์นะครับบัดนี้
093
093
1983
1983
224ครับ
224ครับผม
ห้อยอ๋องกุชุ่มยโสครับ
ห้อยอ๋องกุดชุมยะโสเด้อพี่น้องเด้อของเจ้านี่เพิ่นมีมานะครับรอบ2รอบแล้วรอบอาทิตย์ที่แล้วก็คือกันเด้อพี่น้องกับมีงัวงามให้หลายอยู่
ครับผมครับ
ครับผม นี่เนาะเอามันๆครับมันๆ
ยิ่งดีครับผม
ครับผม นี่เอาครับผมนี่แหละนะเดี๋ยวผมพาขยับมาทางด้านนี้ไม่รู้ว่าของผู้ใดอีกชุดหนึ่ง ไอ
ใส่ได้อยู่ดอกเอาคือใส่ทั้งรถรถ
อันนี้โคมนี่ของผู้ใดครับ
ใช่ครับ
โคม
ท้ายเมื่อกี้เลยครับท้ายแล้ว
แมนบ่มาจากพุ่นบ่
แม่นแม่นแม่น
อ๋อเราโค้มกลางนะครับบ่เป็นของเขาเนาะ
ต่างเพิ่นขายเพิ่นแล้วครับให้เกียรติ
โอ้ขายหมดแล้วเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกแม่หนึ่งแล้วกันใหญ่ๆ
ขายไว้มัน ทำได้500นั่นนี่มองวัน
อ่ะ ครับผมสวัสดีครับ ครับอันนี้ขายกันไม่นอครับไอ เดี๋ยวพามาเบิ่งอีกแม่หนึ่งครับผมเป็นแม่สาวบ่คือจังได ลูกที่สองครับผมแม่ท้องบ่
ท้อง5 เดือนกว่าครับ
ท้อง5 เดือนท้องกับพ่อใดครับ
ช็อกโกแลตครับผม
ท้องกับช็อกโกแลตพี่น้อง UNC 17/1เด้ออันนี้ครับผมนี่ท้อง5 เดือนกับช็อกโกแลตอันนี้คือตรวจท้องแล้วเรียบร้อยครับผมนี่แหละครับบดจังซี่แหละหน้าตาคอแข้งขาใหญ่ๆตัวนี้หนาเด้อพี่น้องเด้อครับผม นี่ครับแม่นี่เฟรมใหญ่หนาดีนะครับอ่างลึกเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับลำตัวยาวเนาะพี่น้องสมส่วนครับเป็นท้องที่2เนาะครับผมลูกที่2ในท้องกับช็อกโกแลตนะครับเนาะ UNC 17/1พี่น้องเอานี่แหละครับใส่พอดีๆไว้ให้ นี่เด้อ5 เดือนแล้วพะนะตัวนี้เขาเปิดราคาอะไรไปไหนครับ
43,000 บาทครับ
43,000 บาทพี่น้องสำหรับแม่นี่เด้อ นี่ครับราคา 43,000 บาทครับผมแม่ทองเด้อพี่น้องผู้ใดมองหาแบบนี้อยู่ร้อยเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้ออยากจะได้งัวงามๆเอาไปไว้เลี้ยงครับผมตอนนี้ฝนมาแล้วหญ้าเริ่มโป่งหญ้าเขียวพี่น้องเอางัวงามไปไว้เลี้ยงกันเนาะนี่แหละครับ43,000 ราคาต่อรองได้หน่อย
ครับผม
ต่อรองได้ครับผมมาจากโตครับมื้อนี้
มาแม่เดียวครับ
แม่เดียวนี่บอกเอาฝากเบอร์นะครับ
062
062
986
986
6960
6960ครับผม ห้อยได้จากทางไหนครับ
อำนาจฟาร์มร้อยเอ็ดครับ
อำนาจฟาร์มจากร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเอานี่ครับนี่ละงัวงามๆเพิ่นมีให้พี่น้องเอาต่อรองกันเอาเด้อครับผมมันๆครับผมครับขอบคุณครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาเดินดูขยับมาด้านนี้ครับผมพี่น้อง เอาสวัสดีครับครับผมมือนี้เป็นยังไงเนาะ ได้ตัวใดนี่บ่เฟรมใหญ่ๆนี่บ่อันนี้เป็นแม่แยกบ่ครับเพิ่งไหน แม่ท้องครับผมท้องจักเดือนครับแม่นี่ ท้องกับช็อกโกแลต6 เดือนครับผมนี่ครับท้องกับช็อกโกแลตได้6 เดือนเด้อพี่น้องครับ UNC 17/1คือกันเด้อสำหรับแม่นี่ส้นสูงเท่าใดครับแม่นี่150บวกบวกอยู่ดอกพี่น้องเอานี่เด้อครับผมแม่ใหญ่เฟรมใหญ่อ่างใหญ่เด้อพี่น้องเด้อครับผมสีแดงดีแดงเข้มเพิ่นยืนในโฮมพี่น้อง นี่นะครับกกหางใหญ่ๆนี่แหละเอานี่เด้อ นี่ครับเบิ้งเนาะครับเนาะเรียมโตนี่ครับ นี่เด้อเอาตัวนี้เขาเปิดราคาอะไรไปเนี่ยครับ เปิดราคาไว้ 49,000 บาทเด้อพี่น้องตัวนี้ครับผู้ใดมองหาหัวเฟรมใหญ่ๆจังซี่ครับผมอันนี้ท้องที่ใดครับ ท้องที่2พี่น้องเอานี่เด้อครับส่วนสูง150บวกบวกครับผมท้องกับช็อกโกแลตได้6 เดือนเนาะ นี่ครับเอาผู้ใดมองหาจังซี่ครับผม มีมาจากโตครับมัน มาตัวเดียวเนาะเอาฝากเบอร์นะครับ 093 412
412 3246
3246ครับผมห้อยอัดจากสารคามเนาะครับผมเอานี่เด้อครับเด้อมือนี่ง่วงงามๆพี่น้องเอามันๆครับผม ครับนี่ครับผู้ใดสนใจอยากจะได้ครับผมมือนี่ง่วงงามง่วงแดงกับมาหลายคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ครับเบิ้งผมให้เบิ้งเรียมตัวครับมีแม่ทองงามๆให้พร้อมพี่น้องเอานี่แหละครับผม เดี๋ยวผมพาขยับมาด้านนี้สวัสดีครับ ครับผม อันนี้ แม่สาวบ่ครับหรือไง สาวจักเดือนละครับนี่
ปีจักเดือนเนี่ยครับปี5 6 เดือนเลยครับ
ปี6 เดือนครับผมกะเป็นแม่สาวพร้อมผสมเด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ครับ นี่ครับฟันน้ำนมอยู่พะนะเอานี่ละยกยืนใหญ่ๆหนาๆจังซี่พี่น้องเนื้อหนังอยู่ๆเลยเด้อครับเด้อแม่นี่ส่วนสูงเท่าไหร่ไอ้ ส่วนสูงนี่ประมาณ445ได้เยอะบ่ครับผมประมาณบวกหลายเติบอยู่ดอกกะตีตั้มไม่ให้เนาะครับผมนี่เด้อครับเด้อเบิ่งจากไทยพี่น้องเอายืนจังซี่ล่ะ นี่ครับเอานี่เด้อครับผมอันนี้เพิ่นเป็นลูกพ่อใดสายใด ลูกซูเปอร์เอ็กครับผมลูกซูเปอร์เอ็กเด้อพี่น้อง นี่เด้อเอานี่ครับ ผู้ใดอยากจะได้งัวสาวนะครับเนาะเอาไปไว้ นี่ครับตัวแดงๆดีๆสีเข้มๆงามๆเด้อพี่น้องเด้อครับผม นี่ครับตัวนี้เปิดราคาอะไรไปไหนครับ 35,000 55,000โอ้ 35,000ผมมาสิเรียนคุบสินี่พี่น้อง <laughs> เอานี่ครับ 55,000 บาทครับผมตัวนี้เด้อครับเด้อเอานี่ครับว่าไม่ 35,000สิเฝ้าคุบก้อนมูสินี่พี่น้อง <laughs> นี่ครับขอแข้งขานะครับนำไตเพิ่นจังสี่เด้อพี่น้องเด้ออยู่นี่ครับนี่ครับบดนี่แหละหัวโล้นๆเด้อครับผมสำหรับแม่นี่แม่สาว เดี๋ยวผมพามาเบิ้งฟังนี่บัดที่นี่มีอีกแม่หนึ่งเอาหามุมเบิ้งให้ดีๆเพราะนี่ทางนี่เพิ่นติดรถเนาะพี่น้องเนาะครับผมนี่ครับสีแดงดีแดงเข้มบักคักเด้อพี่น้องเด้อเม็ดบักขามเลยล่ะอันนี้ครับเอา นี่อีกตัวหนึ่งครับผมโกกหางง่ายๆเครื่องดำๆเด้อพี่น้องอันนี้เพิ่นเป็นลูกพ่อใดครับ ลูกออกฟอร์ดโลโจ้พี่น้อง 604/4 เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากจะได้ครับผมตัวนี้อายุจักเดือนครับ ปีเดือนหนึ่งครับผมอายุ13 เดือนพี่น้อง นี่ครับ ลูกสาวออกฟอร์ดเด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่โอ้อยากขยับให้เบิ่งมุมดีๆเนาะครับเนาะโตเพิ่นจังซี่เนาะนี่ครับขอแข้งขาเด้อครับเด้อพี่น้องเอาโคกหางไงนี่ครับสีแดงดีแผ่นหลังแตกเด้อพี่น้องหัวโลนๆเฮ็ดเขาให้แล้ว นี่ครับรถเพิ่นหยับพอดีพี่น้องเอา นี่เด้อครับผมนี่ครับตัวเต็มๆครับผมมา นี่นี่เด้อ ลูกออกฟอร์ดโลโจ้เนาะ604/4อายุ13 เดือนเปิดราคาอะไรไปไหนครับ
ห้อง60,000ครับ
60,000 บาท ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องราคา 60,000 บาทพะนะตัวนี้นี่ครับ เบิดใบเพิ่นมีให้ครบเนาะ นี่ครับเด้อเพิ่นมีใบให้เด้อพี่น้องนะครับเนาะใบหลอดเพิ่นยังครบเด้อพี่น้องเด้อของเจ้านี่ครับผมมีไม้จักโตครับมื้อนี้เขา
หนู
8 โตเหลือแค่นี้บ่ อ๋อเหลือ2แสดงว่างัวงามเขาขายดีเอานี่นะครับเด้อใบหลอดเพิ่นมีให้นะครับครบนะครับเนาะ อ่ะ ครับ เดี๋ยวให้รถไปก่อนพี่น้อง นี่ครับเบิ้งให้เบิ้งคู่กันดีๆแบบที่นี่ครับ นี่เด้อครับเด้อยืนงามๆอยู่นี่แหละ อ่ะครับผมฝากเบอร์นะครับบัดนี้
098ครับ
098
631
631
5213ครับ
5213จากไสครับ
ยโสครับ
จากยโสห้อยหยังเนาะฟาร์มใด
โอเว่นครับโอเว่น
โอเว่นครับผมจากยโสเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอางามๆนี่แหละครับ ครับเอามันๆนะครับเด้อ ที่นี่ครับผมขยับมาหาห้อยปีเนี่ยบัดที่นี่ครับผมหวัดดีครับ เป็นจังไดครับผมมือนี่
ได้มาสองตัวครับ
สองตัวนี่บ่
ครับ
นี่ครับเอาเพิ่นกำลังเบิ่งราคาน้ำอยู่บ่คือจังได
แม่ลูกแม่กับมันได้ ออกสิ้นเดือนนี่แม่เพิ่น
อ๋อ บ่
คลอดสิ้นเดือนนี่
นี่ครับ แม่คลอดสิ้นเดือน
แม่
นี่ครับเอาสิ้นเดือนมานะพี่น้องอีกบ่จะกี่มือเด้อพี่น้องเด้อครับผม
มือ 2 อาทิตย์กว่า
อันนี้ ท้องกับพอใดล่ะครับ
พอกับแค่31
ท้องกับ KF31 พี่น้องนี่ครับ
ลูกอเมริกาดิตัวนี้
อันนี้ก็เป็นลูกตัวลูกเพิ่นในลูกอเมริกา779นี่ครับเอา
หาพอ
เอานี่เด้อครับเด้อเอาเดี๋ยวผมให้เบิ้งตัวดีๆนี่ครับแม่ท้องเด้อพี่น้องเด้อ สีแดงดีแดงเข้มแม่นี่กกนี่ครับเงาหางบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อครับผมแล้วก็คอแข้งขาเพิ่นก็ดีใหญ่ครับดีนะครับเนาะเป็นแม่ท้องกับ KF31 กำหนดคลอดคือสิ้นเดือนเด้อพี่น้อง นี่เด้อ
สิ้นเดือนครับ
สิ้นเดือนนี่กำหนดคลอดพะนะไปรุ่นเอาว่าตัวผู้ตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อลูกเพิ่นนี่เด้อเอานี่แหละครับ ตัวนี้ตัวแม่เนาะครับผม อันนี้ตัวข้างหลังนี่เป็นลูกเพิ่นเนาะ
ลูกอเมริกาครับลูกแรก
ลูกแม่นี่คืออันลูกแรก
ครับ
อ๋อพี่น้องอันนี้เปิดแยกมันบ่ครับนี่
เปิดแยกก็ได้ครับ
เปิดแยกราคาแม่นี่ว่าอะไรไปนะครับ
แม่นี่65,000ลูก55
แม่นี่65,000นะพี่น้องแม่ทองเด้อพี่น้องเด้อครับผมสิ้นเดือนนี่ครับผมรอกินน่องเลยเด้อผู้ใดจะเอาไว้นะครับเนาะ นี่ครับ65,000 บาทพะนะสำหรับแม่นี่ที่นี่เดี๋ยวผมหาเบิ้งมุมตัวนั้นให้อีกเด้อพี่น้องอันนั้น นี่ครับเป็นลูกแรกของเพิ่นเด้อพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวให้รถเพิ่นออกไปก่อนพี่น้อง นี่ครับมาเบิ้งโตลูกแรกของเพิ่นเด้อพี่น้องอันนี้เป็นลูกอเมริกา779เนาะครับเนาะนี่เด้อเอาครับผมส่วนโตเพิ่นก็อยู่ประมาณ ว่ามันสิแตะเกือบ140ได้อยู่บ่ครับสูงอยู่เด้อครับผมสำหรับอันนี้เป็นลูกแรกเนาะครับเนาะครับนี่เด้อเปิดราคาไว้55,000นะตัวนี้พี่น้อง ครับผมเป็นลูกแรกของเพิ่นเด้อครับเด้อครับผมอันนี้คือราคานะครับเนาะนี่แหละเอาครับ นี่ครับลูกอเมริกา779ครับผม นี่เด้อ
หามันหา
ครับผมเอานี่เด้อพี่น้องกับเพิ่นกับยืนเบิ่งกันหลายอยู่เนาะครับเนาะ ที่นี่นะครับฟังด้านนี้นะครับอากานี่ครับตัวแม่เพิ่น เอาครับผมห้อยพี่ครับฝากเบอร์นะครับบัดที่นี่ ครับผมเบอร์โทรนะครับ
061
061
661
661
2875ครับ
2875ครับผมนี่เด้อครับเด้อกำลังต่อรองราคาคุยกันอยู่เนาะครับผมนี่เด้อครับเด้อครับนี่ครับเอาไปล้อกินน้องเลยพี่น้องสิ้นเดือน
ไปเลือดไว้กับว่าคำ
ครับผมเอามันๆครับมันๆครับผมครับครับผมครับเอานี่เด้อครับเด้อนี่ครับงัวแดงงัวงามหลายพี่น้องมื้อนี้พอมีให้เบิ่งอยู่ดอกครับเบ้ารถก็อยู่พอเบิ่งรายละเอียดแต่ละโตไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อครับผมว่าราคาเปรียบเทียบอัปเดตนำกันว่ามื้อนี้เป็นจังไดแน่พี่น้องเอาขยับมาฟังพังด้านนี้พี่น้อง นี่ครับทางพี่กำลังเบิ่งอยู่ครับผม นี่ครับเป็นโหบหนาๆจักหน่อยอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้ครับผมทั้งคนซื้อคนขายเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ครับ เอาขออนุญาตเด้อครับเด้อครับผมขายกันไปนอครับนี่
ขายเพิ่นแล้ว
ขายแล้วโอ้ครับผมเท่าไหร่ละครับนี่
37
37ครับผมขายกันแล้วครับผมลูกแม่เนาะ แม่นบ่
บอกให้บ้านน้ำเนี่ยบอกว่ามันถึก
นี่ครับแม่ลูกลูกแม่37,000นะขายกันไปแล้วคู่นี่พี่น้อง นี่เด้อเอามาคู่เดียวนี่บ่ครับคมเดียวนี่บ่
คู่เดียวก็ลุกคู่เดียวเขา
บ่เป็นหยังกันขายกันแล้วครับผมเอามันๆครับมันๆนี่ครับเอาผมพาขยับมาพี่ต่อ ครับผม เดี๋ยวพามาทางด้านนี้ต่อเด้อพี่น้องเด้อครับผมครับผม โทษนะครับอันนี้ของเฮาบ่เนาะครับ ครับผมอันนี้ เป็นคมแม่ลูกเนาะครับเนาะครับผมแม่ลูก
หัวตะไดฟันกู
ฟันคูลูกแรกเนาะ
จ้าแม่พร้อมผสมนะจ้าเป็นสัตว์พอดี
ครับผม แม่เป็นสัตว์พอดีพี่น้อง
2 เดือนกว่า
ลูกได้2 เดือนแม่เป็นสัตว์แล้วแม่เพิ่นเป็นสัตว์เร็วเด้อพี่น้องเด้อครับผมสำหรับแม่นี่ส่วนสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
140แน่ละเนาะ
140บวกลบน่าจะได้อยู่ดอกพี่น้องแม่เพิ่นเด้อเอานี่แหละครับโคมนี่แม่ลูกลูกตัวแม่ลูกเพิ่นเป็นลูกพ่อใดครับลูกบ่นี่
ลูกบ่รู้จ้า
ลูกพอบ่ชัดเจนเนาะ
แต่ว่าลูกหลอดพี่ดอกจ้าเบิ่งเนื้อหนังเบิ่งน้ำล้าง
นี่ครับเอาเบิ้งโตลูกเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับเนื้อหนังสีแดงๆอยู่ยังซี่แหละพี่น้องเนื้อหนังเพิ่นน่าจะเป็นลูกหลอดอยู่ดอกครับนี่แหละเอาครับผมคู่นี้เขาเปิดราคาหลายไปไหนครับ
42,000จ้า
42,000 บาทพี่น้องเอานี่เด้อ นี่ครับราคา 42,000 บาทครับผม นี่เด้อ นี่ครับแม่กำลังเป็นสัตว์อยู่พอดีครับผมอยากจะได้พอใดพอดีๆก็เอาไปใส่เอาพี่น้องนี่แหละนี่เด้อเอานี่ครับ ครับได้มาจากโตครับมื้อนี้
3จ้า
ตัวไหนแน่ครับผม
ขายละจ้า
ขายหมดแล้วเหลือคมเดียวนี่บ่ ฝากเบอร์นะครับบัตรที่นี่
064
064
960
960
2197
2197ครับผมห้อยใดจากทางไหนครับ
ห้อยฟ้าจ้าจากยโสจ้า
ห้อยฟ้าจากยโสพี่น้องเอานี่เด้อครับเด้อเอามันๆครับผมเดี๋ยวครับผมเดี๋ยวให้เบิ้งโตลูกเพิ่นอีกเทียนึงนี่ครับลูกเพิ่นแขนดีดีพี่น้องเอาเป็นแต่เอาเยอะดอกนี่เด้อครับเด้อต่อรองกันเอา นี่ครับ ครับผมพี่น้องเดี๋ยวมาพาพี่พาน้องมาเบิ้งแม่สาวอีกแม่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อแดงๆดีๆหัวโล้นๆนี่พี่น้องเอาแดงดีสีเข้มเลยตัวนี้อันนี้เพิ่นเป็นลูกพ่อใดครับ ลูก ครับผม
19,000 59,000
เปิดไว้59,000เพิ่นเป็นลูกพ่อใดครับเนี่ย
ลูก KF31
ลูก KF31 อายุจักเดือนครับ
อายุ10 เดือนครับ
อายุ10 เดือนพะนาพี่น้องลูก KF31 อายุ10 เดือนเด้อสำหรับตัวนี้เนาะนี่ครับ
แม่สูงไป60
แม่เพิ่นสูง160นี่ครับไปอีกไกลเด้อพี่น้องเด้อครับผมส้นสูงตอนนี้ประมาณเท่าไหร่ครับนี่
59,000
ส้นสูงเพิ่นประมาณเท่าไหร่
135อยู่ดอก
135พี่น้องนี่ครับเนื้อหนังเลยเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งครับยูนี่ครับไปได้อีกไกลเนาะครับเนาะนี่ครับผมเห็นเบิ้ง กกหางไงครับผมนี่ครับนี่ครับยูเครื่องดำๆครับ หนาๆเลยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแม่นี่เอานี่ครับอายุแค่10 เดือนโตได้ซ้ำนี่เหรอพี่น้องครับผมนี่ครับ59,000 บาท
50,000ก็เปิดไปซื้อ
ราคานี่ครับราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ
20,000 บ่
น้องเราไฟอัดกำลังมาเบิ้งเบิ้งเอาไหมครับนี่ นี่ครับเนาะ59,000 บาทราคาต่อรองได้พนะพี่น้องลูก KF31 อายุ10 เดือนเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เอาแดงๆดีๆบดๆจังซี่ล่ะครบเครื่องครับผมมี มาตัวเดียวนี่เนาะครับมีมาจากตัวครับมื้อนี้
นี่ตัวเดียวโฮโล
เอาฝากเบอร์นะครับผม
ตาฟาร์ม ตาฟาร์มอำเภอเมืองมหาสารคาม 085
085
008
008
7566
7566ครับผมคุณตาฟาร์มเนาะครับเนาะ
10 เดือน
นี่ครับเอา
10 เดือน
นี่ครับ นี่แหละครับ เอานี่ครับแดงดีสีเข้มมายืนเบิ้งน้ำกันเหรอพี่น้องบัดที่นี่ นี่แหละครับ เอาครับผม
โอ้ยปานกินแม่อะไรถึงไปเนาะบอกไปเลยเนาะ โอ้ยเห็นแล้วบอกเลย
เอานี่ครับเป่ามาเอาเด้อผู้ใดที่เป็นเจ้าของครับผมพี่น้องเพิ่นเสียวก่อนนี่นี่ครับเอามันๆนะครับเด้อครับผม ขยับมาด้านนี้เด้อครับผมเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งฟังทางพี่ครับบัดนี้ ขออนุญาตเด้อครับเด้อ ครับผม ขายกันไหมนอคุณพ่อ ขายไปครับเนี่ย
ไม่เลี้ยง
ซื้อแล้วบ่อ๋อครับผมอันนี้ของผู้ใดกันครับยืนอยู่นี่
ของมันไปใส่ผู้มันอยู่นี่ครับ
เจ้าของบ่อยู่พี่น้อง นี่นะครับเดี๋ยวไปหาเจ้าของให้กันพี่น้องบัดที่นี่หาทางยางไปครับฟังทางด้านไหนก็มีหลายอยู่เด้อพี่น้องเด้องัวนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะพายางเบิ้งไปเรื่อยๆแล้วกัน อ่ะนี่เด้อครับเด้อครับผม อ่ะ มื้อนี้บรรยากาศทางงัวแดงงัวงามหลายเด้อพี่น้องเด้อครับผมกับพอมีให้เบิ้งราคาใดร้อยใดผู้ใดอยากจะได้นะครับนอกจากเบิ้งเอานะครับพี่น้องต่อรองกันได้ทุกตัวแล้วครับอยู่นี่เอา นี่ครับ อ่ะ สวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมในไม้จากตัวนอพ่อมื้อนี่
มาตัวเดียวนี่ละ
ตัวเดียวนี่บ่ ตัวนี้ว่าเท่าไรล่ะพ่อ
ตั้งไว้37
37,000นี่ครับ37,000 บาทพอนะ
ตัวทองได้เลย
ทองแล้วตัวทองได้รับประกันทองมันบ่
แมน
ครับผมใส่พ่อได้ไว้ครับ
ไอ้คือจะเป็นบัก KF31 ว่าใบอยู่น้ำหมู
อ๋อใบอยู่ในรถมันบ่
KF31
ครับผมใส่ KF31 ไว้ใบในรถพี่น้องเอานี่แหละครับผมบดๆจังซี่เด้อพี่น้องเด้อครับผมส่วนสูงประมาณ145บวกๆได้เนาะครับผมนี่ครับตัวนี้เอานี่เด้อ ครับผม มาตัวเดียวนี่เนาะของพ่อเนาะ
ตัวเดียว
ครับผม ราคาอีกรอบหนึ่งนะครับ
อะ
เปิดราคาอีกรอบนึงนะเท่าไหร่ก่อน
37
37,000 บาท
ลดได้คุยกันได้ลดได้
อ่ะ ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้ออ่ะ
ตรวจท้องได้เลย
ครับผมอ่ะนี่แหละเอาครับผมอ่ะนี่เด้อเอาฝากเบอร์นะพ่อฝากเบอร์นะครับ
080
080
18
18
65
65
855พ่อตู้เมียงท่องหนาวอบตเมียงท่องอำเภอเมียงละเอียดจังหวัดละเอียด
855 ครับผม อ่ะ ครับผมพ่อตู่เด้อพี่น้องเด้อครับผมจากร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะครับผมอ่ะมันๆครับพ่อมันๆครับครับผมอ่ะนี่ครับเดี๋ยวผมพาขยับมาด้านนี้สวัสดีครับขายกันไปนอครับนี่
ไปซื้อไปเปลี่ยนว่า
อ๋อซื้อไปเปลี่ยนงัวอยู่ครับมันๆครับผมสวัสดีครับ ครับผม เป็นจังไหนเนาะคุณพ่อมือนี่ครับผม
นี่แม่ลูกตัวลูกก็ไปทางไหน
ลูกว่าลูกไปใส่ <laughs> ถึงมาสั่งมา นั่นเหรอโอ้นี่ครับมาแล้วมาแล้วเอามาแล้วมาแล้วนี่ เอานี่ครับลูกมาแล้วอ่ะหยุดกันลูกหยุดกันอยู่กับแม่จะเข้ากัน อ่ะนี่ครับเอานี่ครับแม่ลูกเด้อครับเด้อลูกโตแม่เนาะ อ่ะนี่ครับแม่ลูกลูกแม่แดงๆดีๆอันนี้เพิ่นเป็นลูกพ่อใดครับ
ลูก นี่ไปดูมัน
ตัวลูกเพิ่นเป็นลูกช็อกโกแลตเด้อพี่น้องเด้อครับผม UNC 17/1 ได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
แม่ก็ทับแล้ว ได้ประมาณ ที่เรียน
จักเดือนก่อน ครับผม นี่เด้อครับเด้อ ของแม่เพิ่นนี่กับผสมแล้วคือกัน ผสมตั้งแต่วันที่27มิถุนาเด้อพี่น้องเด้อ6 67เนาะครับเนาะกำหนดคลอดกับ6 เมษายน68แม่เพิ่นนี่ผสมกับ พอได้ครับโทษเด้อ <laughs> อเมริกา779เด้อพี่น้องเด้อครับผมใบหลอดเพิ่นครบเนาะนี่ครับของแม่เพิ่นครับผมนี่เด้อเอา นะครับผู้ใดสนใจอยากจะได้นะครับคู่นี้คมนี่เปิดราคาหลายปานใดครับ
46ครับ
เปิดราคาไว้ที่ 46,000 บาทพะนะพี่น้องเอา นี่ครับแม่เพิ่นกับประมาณ140บวกๆเด้อพี่น้องเด้อครับผมสำหรับคู่นี้คมนี่เอานี่ครับ นี่ละ นี่ครับ เดี๋ยวผมขยับมาด้านนี้ครับผมขออนุญาตเด้อพ่อเด้อเบิ่งโตเต็มๆให้ นี่แหละครับพี่น้องโตเพิ่นเนาะ นี่เด้อครับเด้อคู่นี้คมนี่ครับผม นี่ครับเป็นเอาเป็นตะตออยู่ดอกพอได้มาจากโตมานี่
เลยมา3
โตไหนแน่ครับ โตนั่นกับแม่นบ่ โตนั่นว่าเท่าไหร่ครับ ตัวนี้36,000 36,000อ่ะนี่ครับตัวนี้36,000พะนะพี่น้อง อ่ะนี่เด้อบดๆจังซี่ละคอแข้งขาส่วนสูงบ่แม่นสิเกือบแตะๆ150พุ่นบ่
แต่ได้
นี่เด้อครับเด้อหัวโล้นๆนี่แหละครับเอา อ่ะนี่เด้อครับเด้อเอาบดๆนี่แหละ36,000 บาทเป็นแม่สาวเนาะแม่นี่
แม่สาวเจ้ากำลังรอน
แม่สาวครับผมอ่ะแขวกำลังลนอ่ะตัวใดอีกครับบัดนี้ตัวนี้บ่ผู้นี้บ่ เอานี่เด้อครับเด้ออ่ะนี่ครับ
นี่ก็36,000
อันนี้36,000ครับผม36,000อนาคตพอพัน
ครับ
อ่ะเป็นลูกพ่อใดครับเนี่ย
เป็นลูก31ครับ
ลูก KF31 ครับผม
คาบได้แล้ว
นี่เด้อครับเด้อกำลังหัดขึ้นหัดโค้มหัดคาบเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับอนาคตพ่อพันธุ์อ่ะครับเอา
เบิ่งหำมันแน่ล่ะ
นี่ครับเอานี่แหละขอแข้งขาสีดีๆบดๆจังซี่แหละพี่น้องเอานี่เด้อครับเอาส่วนสูงประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้ 150บวกๆเบื้องไทยกะบ่มันสิแต่150เกือบบ่มันสิ53พุ่นติพี่น้องเอานี่เด้อ อ่ะ นี่เด้อครับผมเอานี่แหละครับอนาคตพ่อพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อครับผมอ่ะเบอร์ครับผมเบอร์
084
084
832
832
5345
5345ครับผมน้ำกันเลยนะครับแม่น มาน้ำกันเด้อพี่น้องเอานี่แหละเอาครับผมของเฮียโจเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอามันๆครับมันๆครับผมนี่ครับมื้อนี้บรรยากาศทางงัวงามพี่น้องมีให้เบิ่งหลายเด้อครับเด้อ
น้องกรุงยังค่อยมีแต่ง้อซีน
อันนี้
กันไปน้องกรุงยังค่อยเอาแต่ง้อซีน
ไปหนองกรุงเจ้างัวสิ้นมานี่เอางัวงาม
แม่นบ้านหันร้อยเอ็ดยโสจังค่อยเอาแต่ง้องาม
นี่เฮีย จังสั้นเหลียวเห็นบ่ขันเอาเฮียโจเพิ่นมีมาให้เรื่อยๆหรอกพี่น้องครับผมอ่ะนี่ครับเอาครับมันๆนะครับเด้อครับผม อ่ะเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมพาขยับมาพี่บัดที่นี่อ่ะขยับมาด้านนี้สวัสดีครับ
ครับผมขายมาแล้วครับ
ขายหมดแล้วโอ้ยครับผมเนาะนี่ครับขายหมดแล้วพะนะเท่าไดแล้วครับนี่จังสิ
ขาย10,000
ตัวนี้10,000ครับตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้ขาย8,000
8,000 18,000โอ้นึกว่า8,000ซื้อพี่น้อง <laughs> เพิ่นขายหมดแล้วเด้อครับเด้อเอานี่แหละครับนี่อ่ะครับผมมันๆครับมันๆเดี๋ยวผมพาเดินขยับมาด้านนี้เด้อพี่น้องเด้อครับผมบรรยากาศฟังพี่เนาะครับเนาะกะมีงัวให้พี่ให้น้องเบิ้งหลายเด้อครับเด้อพี่น้องครับผมส่วนทางด้านไหนนะครับเนาะนี่เด้อครับมื้อนี้นะครับเนาะกะค่อนข้างที่จะจื้นแฉะอยู่นิดนึงพี่น้องเพราะว่าฝนตกเนาะครับเนาะนี่เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจอยากจะได้งัวกับเขามาเลือกซื้อเลือกหาได้ในตลาดพี่น้องแต่ถ้าบ่มีเวลาครับผมอีกช่องทางหนึ่งตลาดนัดวัวออนไลน์บ้าวรุดก็จะพาพี่พาน้องมาสำรวจแล้วก็อัปเดตราคาไปกันจังซี่แหละครับผมสำหรับมื้อนี้คลิปนี้นะครับบ้าวรุดก็จะหยุดคลิปไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อครับผมติดตามกันต่อไปในคลิปข้างหน้าสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ